ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถามว่าทำไมถึง test นะครับ แปดพันหกร้อย จี กับการ์ดจอที่เป็น rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นการ compare ระหว่างการที่เมื่อวานเรา test โดยที่ไม่มีการ์ดจอบอกเลยว่าเล่นอะไรไม่ได้มาก แต่ว่าวันนี้การที่เรามีการ์ดจอเนี่ยเราเพิ่มเงินประมาณหมื่นกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ที่ สองหกเก้าเก้าศูนย์ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงต้อง test นะครับดังนั้นเนี่ย ซี พี ยู จะเป็นตัวเดิม นี่คือ AMD Ryzen ห้า แปดพันหกร้อย จี หก Core สอง Thread Turbo ห้า กิก Cache ยี่สิบสอง เมกการ์ดจอวันนี้ถูกยัดไปเลย สี่ศูนย์หกศูนย์ ครับ เห็นปะนี่คือ Palit GeForce rtx สี่ศูนย์หกศูนย์ ตรงนี้ สบาย Infinity ทู RAM แปด กิก ตรงนี้นะครับดังนั้นเกมแรกเพื่อการเสียเวลาฮะ Warzone Extreme ได้ ดี แอล ดี แอล Balance Frame Gen ได้จบเลย RAM กิน สิบสอง กิก วิ่ง ห้า กิก แล้ว frame rate ดูดิ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรมที่ Full เอช ดี ดี แอล สาม Frame Gen แรมกิน สิบสอง กิก การ์ดจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การ์ดจอ เก้าสิบเก้า อ่ะ ถ้าเป็นพลังดิบครับ Full เอช ดี พลังดิบเห็นปะเนี่ยไวมากครับ ก็ยืนได้ปกตินะ ซี พี ยู ทำงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ วิ่ง ห้า กิก frame rate ร้อย เฟรม นิ่งชิบหายฮะ เพราะว่าหกร้อย วัตต์ครับ เหลือเหลือ เหลือจริงๆครับ ต่อไปครับ Forza Horizon ห้า Forza ผมยัดออกมาที่ Full เอช ดี กราฟิกเป็นอะไรครับ Ultra นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมพลังดิบ with Frame Gen หนึ่งร้อยแปดสิบ พลังดิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่นี่ยังไม่แรงอีกเหรอ นี่ครับ ไปดูกันฮะอ่าถ้าเป็น Full เอช ดี ใช่ป่ะ ปรับสุดใช่ป่ะ โอเค Full เอช ดี ปรับสุดครับ โอ้โห เฟรม ผมมองว่าเฟรมดีกว่าเดิมว่ะ มีความแข็งแรง เพราะว่าการ์ดจอมันทำงานด้วยไงคิว ถูกป่ะ เนี่ย นี่คือ Full เอช ดี ปรับสุด ยืนได้แน่ละสามร้อยห้าสิบ เฟรม สามร้อย สี่ร้อย เฟรมตรงนี้ ยืนแน่ๆละตรงนี้แหละนะครับ ต่อไป One Human ครับ Full เอช ดี แล้วก็ Performance เป็นโอ้สุดครับ ปรับสุดพลังดิบด้วยนะ โอ้ One Human ปรับสุด โอ้โหคิว อ๋อ โอเคละ เฮ้ย One Human แม่งหนุกว่ะหนึ่งร้อยเฟรม นี่เป็นน่าเล่นอย่างไวคิว เฮ้ย ภาพสวยจัง เกมฟรีจริงเหรอขอเล่นได้ก่อน Full เอช ดี โอ้ Full เอช ดี Texture Ultra Full Data Texture ที่เหลือเป็น High เห็นป่ะนี่คือพลังดิบร้อยเฟรม เห็นป่ะ นี่เห็นหรือยังว่าการ์ดจอแย่มันแรง แต่ว่าไม่ใช่การ์ดจอพลังดิบมันไม่ ไม่เราเราเราไม่ได้กำลังพูดถึงว่าการ์ดจอ onboard ไม่แรง เดี๋ยวเรากูปรับภาพไปตรงเนี้ย Full เอช ดี ใช่ป่ะ Full เอช ดี on X ทู ทุกอย่าง Very High หมดใช่ป่ะ เนี่ย ก็ที่จริงแล้วไม่ต้อง test อะไรเยอะ มันเล่นได้อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ ผมใช้คำว่าร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เห็นป่ะ แม่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วในมุมนี้นะ เพราะว่า ซี พี ยู มันแรงอยู่แล้ว แล้ววันนี้มาเจอการ์ดจอที่แรงกว่าเดิมอีกก็จบแล้วครับ มันก็คงไม่ต้อง กังวลอะไรนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไร มันมันมี จุดเด่นอะไรของมันเรียบร้อยอยู่แล้ว ก็คงไม่ต้อง test อะไรมากมายสำหรับ FiveM ก็คือจบในมุมนี้นะครับ ต่อไป Ghost ครับ Ghost เนี่ย Full เอช ดี ดี แอล เอส Balance ครับ Frame Gen เห็นปะอันนี้ปรับ Very High ครับ ดี แอล เอส สาม Frame Gen ทำงานครับ เห็นปะ frame rate เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบ เฟรม หนึ่งร้อยสิบสอง เฟรม ซี พี ยู สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซี พี ยู สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Turbo ห้า กิกเหมือนเดิมกินไป สี่สิบ กว่าวัตต์ frame rate หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม นี่คือ Ghost of Tsushima ปรับสุด Last of Us Part หนึ่ง นะครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Full เอช ดี เอฟ อาร์ สาม Frame Gen เห็นปะปรับ High ครับ เฟรม หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมตรงนี้ผมก็เล่นได้ตรงนี้ ซีรีส์ sync เดิมไหวไหมก็เดี๋ยวกับ sync เดิมก็ไหวอยู่เนี่ยครับนี่ก็ใช้ sync เดิมอยู่ไหวไหมนะครับ ไหว เห็นปะร้อยสิบแปดร้อยยี่สิบเฟรมตรงเนี้ย Spider-Man Miles Morales Full เอช ดี ดี เอส สาม Balance Frame Gen Very High Ray Tracing Very High กูให้ตายเลย อ่ะร้อยกว่าเฟรมตรงนี้
With the most, J. Jonah Jameson. What? Does Pete
นะครับ
suits to auto?
ครับร้อยสามสิบเฟรมร้อยสี่สิบเฟรมนะครับ พอไปเล่นเวทดีกว่านะครับ Full เอช ดี ครับ ดี เอส สาม Frame Gen ครับ Very High ครับ โอ้โห ไอคิวแล้วเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะร้อยหกสิบเฟรม <coughs> Forbidden West เล่นได้ Forbidden West ผมต้องบอกว่าเล่นมันถูกกับค่ายเขียวนะนะครับ เออร้อยสิบแปดเฟรมร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบเฟรม ต่อไป Cyberpunk ครับ Full เอช ดี ครับ ดี เอส Balance Frame Gen เห็นไหมนี่ผมเปิด Path Tracing เลยนะ ทุกอย่างคือสุด โอเค ดังนั้นนี่คือสุดของ Cyberpunk ละ อันนี้คือ Full เอช ดี เปิด Path Tracing ปรับ Max Setting คือสุดแล้วเปิด Ray Recon เปิด Path Tracing คือปรับสุดที่สุดนะ Quality ภาพสุดสุดทุกอย่างคือแม่งสุดหมด Gray Zone Warfare Gray Zone Warfare ครับ Full เอช ดี Epic ดี เอส Balance Frame Gen เห็นไหมเท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบ เฟรม อันนี้คือสบาย Gray Zone ถ้าเป็น on board เล่นไม่ได้อยู่แล้ว เห็นปะ Gray Zone ก็ในมุมมองเดียวกันถ้าอยากปรับสุดอย่างนี้ก็ต้องเปิดเอ่อ ดี แอล เอส Balance Frame Gen เก้าสิบหก เฟรม เห็นปะ Full เอช ดี Graphic Ultra เป็น Native แล้วกันนะคิวเนอะ Full เอช ดี Native ก็โอ้เล่นได้ครับหกสิบห้า เฟรมครับอืมหกสิบหก เฟรมครับ เนี่ยเฮียเนี่ยเล่นได้เล่นได้เฉยเลย ดังนั้นเนี่ย ซี พี ยู จะเป็นตัวเดิม นี่คือ AMD Ryzen ห้า แปดหกร้อย จี หก Core สอง Thread Turbo ห้า Gig Cache ยี่สิบสอง เมก เมนบอร์ด เอ หกสองศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ เพียงพอนะครับ Storage สองร้อยห้าสิบ กิกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรว้าวอะไรมากมาย ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ RAM เนี่ย Pointer คือ RAM ครับ RAM สิบหก กิก DDR5 Bus Speed ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์การ์ดจอวันนี้ถูกยัดไปเลย สี่ศูนย์หกศูนย์ ครับ เห็นปะนี่คือ Palit GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ตรงนี้ สบาย Infinity ทู RAM แปด กิกตรงนี้ เพราะว่าสบายหกร้อยวัตต์แปดสิบพันไว้วันนี้เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ เพราะว่าการ์ดจอกินไฟแค่หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ อ่ะ ต่อมา ซี พี ยู Z อ่ะ นี่คือ AMD Ryzen ห้า Phoenix หกสิบห้า วัตต์ สี่ นาโนเมตรว่ะ Cat ยี่สิบสอง หก Core สอง Thread Turbo ห้า กิก เมนบอร์ดตรงเป๊ะ เอ หกสองศูนย์ RAM สิบหก กิก DDR5 พันห้าพันสอง วันนี้ การ์ดจอวันนี้ สี่ศูนย์หกศูนย์ จาก Palit ครับ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์ ที ดี พี กินไฟต่ำต่ำมาก ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ครับ ถ้าใครอยากดูว่ามัน stream ได้ไหมสำหรับเครื่องนี้ รอดูพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวเราว่ากัน เจอกันพรุ่งนี้ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ